เก่งมาก
เออดี
จริงเหรอทำไมใช้คำนี้
จริงครับ เพราะว่ามีเป็นคนที่ใช้ชีวิตได้เก่งมาก แล้วก็ดูแลคนอื่นเก่งมากดูแลตัวเองได้เก่งมากเหมือนกันดูแลครอบครัวก็เก่งมากเหมือนกัน
อยากบอกเขาว่า มันมีคำที่ไม่รู้จะเอาใหม่ขอเปลี่ยนคำดีกว่าเออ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 ขอคิดแป๊บหนึ่ง
เออ เออ อืม
ก็อ๋อขอไม่เป็นคำพูดละกันขอเป็นท่าทาง
อืม
นี่นี่เออนี่แหละไอ้บอกละกัน
ว่าแล้ว โอบกอดตัวเอง
เออหมายความว่า
ท่าผีเสื้อเหรอ
เออใช่ท่าผีเสื้อ
อ๋อสวัสดีคร
สวัสดีครัับผมมิกสาภาพครับ
บ ผมเอิร์ทพิรพัฒน์ครับ
ชีวิตช่วงนี้เหรออุ้ยก็ก็
happy นะ
ก็เออ
อ่า
happy เรื่อยๆครับผมไปออกกำลังกายนะช่วงนี้
อืม
อ่าทำไม
เออออกกำลังกายไปตอนนี้ก็ไปเที่ยวบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม เออเห็นไปเที่ยวลงรูปอยู่ใช่ปะ
ใช่ก็แบบช่วงนี้แบบไม่รู้นะแบบว่าพอช่วงอ่ะมันเป็นช่วงชีวิตช่วงก่อนละกันที่เราทำงานมาเยอะๆเราอะแบบห่างหายกับเพื่อนห่างหายจากการได้ไปเที่ยวเราทำแต่งานอะไรเงี้ยพอช่วงหลังปุ๊บเหมือนเริ่มโตมากขึ้นอะไรเงี้ยก็เริ่มแบบอ่ะกลับไปหาเพื่อนได้ทำอะไรในสิ่งที่เราอยากทำจริง
ก็กลับไปออกกำลังกายครับผมให้มัน
ว่า
muscle มากขึ้นเพื่อแบบเตรียมรอรับซีรีส์เรื่องอื่นต่อไป
คือ
ๆสีสันในชีวิตช่วงนี้เหรอครับ
สีหนึ่ง
สักสีหนึ่ง
เขาเรียกว่าเขียวอะไรอะ
เขียวเขียวขี้หมา
เขียวขี้ม้า
อ้าวทำไมถึงเขียวขี้ม้า
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
รู้จักใช่ไหมเขียวขี้ม้า
เออรู้จักรู้จักรู้จักมันจะเขียวมนมนเขียวตุนตุนเออ
เออไม่รู้ดิ พอพอพี่บอกว่า pop up มาเป็นสีเขียวขี้ม้ามันมีความแบบเออมัน pop up ขึ้นมาเป็นภาพแรกเพราะผมรู้สึกว่าสีเขียวขี้ม้าเป็นสีที่มีความสุขุม
อืมอืม
เออสุขุมแต่เป็นสีที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรมันสุขุมกับชีวิตมันเหมือนโตมากขึ้นมันเหมือนแบบชีวิตช่วงนี้มันไม่ใช่สีแดงที่แบบโอ้โห
ไม่วัยรุ่นละ
เร้าใจทุกอย่างเลยเว้ยหรือว่าสีสีเทาที่มันเศร้าอะไรมันคือชีวิตที่เป็นดำเนินเป็นเหมือนสีคำว่าเรื่อยๆสำหรับผมอะเออชีวิตที่อ่ะทำงานใช้ชีวิตเออไม่ได้สดใสจนแบบวาไรตี้เหมือนเด็กสมัยก่อนหรือว่าเศร้าซึมเหมือนแบบ feel อายุมากขึ้นแบบเบื่อหน่ายกับทุกอย่างมันคือสีประมาณนี้สำหรับผมอะไรเงี้ยมันคือสีที่สมดุลของชีวิตเออมันคือสีนั้นแหละ
สำหรับผมเป็นสี navy blue ครับก็คือน้ำเงินน้ำเงินเข้มเอออย่างนี้แหละ
อย่างนี้ป่ะ อย่างนี้เออ
คืออย่างที่ผมบอกไปว่าที่ผ่านมาผมแบบโอ้โหโลดโผนมากทั้งแบบมีมีสีเฉดสีแดงสีส้มสีแสดสีเหลืองอะไรเงี้ยแบบวาไรตี้มากแต่ผม แค่กลับย้อนย้อนกลับมาเป็น back to basic บ้างอะไรเงี้ยครับผมก็กลับกลายมาเป็นสี navy navy blue คือด้วยอายุเรามากขึ้นกำลังกายกำลังใจเราแบบถดถอยลงอะไรเงี้ยเราแค่กลับมาจุดที่เราเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยครับผมคือเราเจอแบบว่าเหตุการณ์ต่างๆนานาแบบว่าเยอะมากในชีวิตปัจจุบันทั้งเรื่องโซเชียลโลกคนรอบข้างคนรอบตัวอะไรเงี้ยครับผมแค่รู้สึกว่าเราต้องกลับมาฮิวใจตัวเองฮิวร่างกายตัวเองเรามากขึ้นแค่นั้นเองครับอ่านหนังสือที่บ้านเลี้ยงแมวที่บ้านออกกำลังกายอะไรเงี้ยก็ back to basic ครับ โอ้เยอะมากทั้งเรื่องครอบครัวทั้งเรื่องแบบว่าคนรอบข้างในเรื่องของความเป็นตัวเองอะไรเงี้ยคือคือเราต้องบิวตัวเองให้มากๆเพราะว่าโดยเราเราทำงานในวงการบันเทิงแน่นอนคือมีการวิพากษ์วิจารณ์หนึ่งสองคือความคาดหวังของผู้ใหญ่อะไรเงี้ยซึ่งผมก็โตแล้วอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเราเป็นโรคอย่างหนึ่งคือ perfectionist เราต้องทำให้มัน perfect ตลอดอะไรเงี้ยซึ่งมันก็กดดันตัวเองสุดท้ายแล้วอะอย่างที่ผมบอกไปว่าสี navy blue ก็คือเป็นสีที่ผมชอบอยู่แล้วแล้วก็มันกลับไปสะท้อนกับที่ตัวตนของตัวเองว่าแบบเออมันควรที่จะเริ่มต้นจากที่ตัวเองมากกว่า back to basic มาหาตัวเองอะไรเงี้ย
ปล่อยวางอะไรได้มาก
ปล่อยวางใช่ครับเมื่อเราอยู่กับตัวเองจนมากจนเกินไปเมื่อเราคิดทบทวนกับตัวเองมากจนเกินไปทำให้เราหลงลืมคนรอบข้างทำให้เรารู้สึกว่าเออมันไม่ได้แล้วนะมันเสียสุขภาพจิตเสียไปมากเลยอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วเราต้องมาที่ตัวเองว่าแบบเออควรย้อนกลับมาที่ตัวเองมากกว่า
ได้มาก
โตขึ้นมาฮะผมว่าเออพอทำงานมาสักพักหนึ่งเราเรียนรู้โลกความเป็นไปของชีวิตมากขึ้นอะไรเงี้ยคือผมรู้สึกว่าผมเป็นคนจัดการตัวเองได้ดีในในความรู้สึกเรานะหมายความว่าเราจัดการตัวเองได้ดีมาตลอดอะไรเงี้ยแล้วพอผ่านมาสักแป๊บหนึ่งพอชีวิตเจออะไรมากขึ้นน่าจะเป็นช่วงที่เราจัดการชีวิตตัวเองได้ดีที่สุดแล้วล่ะเราโตในแบบที่สมวัยของเราเราผ่านอะไรมาอาจจะมากกว่าคนในวัยเดียวกันด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยเออ ก็เลยมาเป็นชีวิตในช่วงนี้ที่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นชีวิตที่สมดุลมากๆครับ
อย่างที่เขาบอกเลยก็คือเห็นเขาโตขึ้นในแบบเป็นผู้ใหญ่ที่ที่ดีคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าเขาดูแลตัวเองเป็นแล้วเขาก็ดูแลคนอื่นได้เหมือนกันอะไรเงี้ยทำให้ผมรู้สึกว่าเออสิ่งนี้ที่เขามีในตัวเขาของของเขาเองไม่เคยคิดว่าเขาจะ
เวอร์มา
เออจริงเขาเมื่อก่อนเขาก็เด็กเล่น
ก
เอ๊าะแอ๊ะๆ กันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่พอสุดท้ายแล้วว่าพอเราเห็นการทำงานของเขาการใช้ชีวิตของเขาทำให้เรารู้สึกว่าเออ respect ต่อตัวเขาจริงๆปีนี้เองมั้งสองปีนี้อะไรเงี้ยเขาโตขึ้นมากๆครับ
พี่เอ๋เขาเป็นคนชัดเจนในเรื่องอารมณ์นะสำหรับผมนะหมายความว่าในความเขาเรียกอะไรอะความต้องการเหรอเขาเรียกว่าอะไรเออคือหมายถึงว่าเขาจะไม่ค่อยอ่ะสมมติอย่างผมนะผมจะเป็นคนไม่กล้าพูดอะไรตรงๆในวันที่ผมอยากได้อะไรจริงๆผมจะไม่พูดหนึ่งเพื่อเพื่อจะเอาหนึ่งแต่ผมจะไปสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองเพื่อที่จะมาได้หนึ่งเออซึ่งพี่เอิร์ธเขาเป็นคนชัดในแบบของเขาเออในในเวลาที่เขาต้องการที่จะชัดอะนะเออซึ่งผมรู้สึกว่าเออจริงๆแล้วเราไม่เห็นต้อง
อ๋อ
ไปอย่างเงี้ยเพื่อที่จะมาจุดเนี้ยบางทีมันแค่ตรงๆก็ได้หรือแบบอาจจะ shortcut กว่าด้วยซ้ำแล้วก็ sincere กว่าด้วยซ้ำเออใช่ก็เออมันเป็นวิธีการที่คนเรามันใช้วิธีการไม่เหมือนกันเออแต่พอผมมารู้สึกว่าเห็นพี่เอิร์ธใช้วิธีนี้ก็รู้สึกว่าเออจริงๆแล้วคนเรามันก็อาจจะแค่นี้ก็ได้นะภาพพี่เอิร์ธในวันนี้สำหรับผมเหรอเขาก็ คือพี่ที่ดีแล้วก็เป็นคนที่อะไรอ่ะหัวเราะอะไรอ่ะแล้วก็เป็น
เอาอีกแล้ว
partner ที่ดีนั่นแหละเป็นพี่ที่ดี เห็นเขาในวันนี้ผมรู้สึกว่าเขา เมื่อก่อนเขาจะชอบแบบว่าเขาแข็งแกร่งมากอะไรเงี้ย
อืม
ฉันจะ tough ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยเออแต่จริงๆแล้วคนเราก็คือมนุษย์อะทุกคนไม่ได้มีแบบความแข็งแกร่งอะไรขนาดนั้นหรอกทุกคนก็
อ่า อืม
คือคนที่มีทั้งความนุ่มความแข็งอยู่ในตัวเองอะไรเงี้ย เออใช่แล้วเขาก็มีความนุ่มเช่นกัน
<laughs>
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็เป็นอีกอีก part หนึ่งของชีวิตแล้วกันที่เราได้ได้ผ่านด้วยกันมาได้มันไม่ใช่แค่แบบเรื่องงานแล้วมันเป็นเรื่องของชีวิตส่วนตัวหรือว่าการก้าวข้ามผ่านวัยของกันและกันด้วยซ้ำสำหรับผมอ่ะเออ
อืม
สำหรับพี่เอิร์ธอ่ะเขาเจอผมตั้งแต่ในวันที่ผมยังเป็นเด็กที่อายุยี่สิบ สิบเก้าที่มา cast ซีรีส์ที่นี่มีความเป็นสีแดงในตัวเองชัดแบบชัดมากเลยว่าแบบมีความทะเยอทะยานความกระตือรือร้นเออตั้งแต่ตอนนั้นจนมาจนถึงวันที่ผมหาสีเขียวขี้ม้าของตัวเองเจอในวันเนี้ยมันใช้เวลาประมาณแบบเจ็ดปีแปดปีได้แล้วอ่ะเออแล้วก็ มันคือการก้าวข้ามผ่านวัยในช่วงจากเด็กเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เช่นเดียวกันผมเห็นพี่เอิร์ธจากในตอนนั้นที่มีความเป็นสีสำหรับผมอะเขาคือสีเขียว
อ๋อ
ผมเจอเขาตอนเขียวขี้ม้าของเขาอะจนตอนนี้เขากลายเป็น navy blue อะเออ
เออ
มันก็จะเป็นอีกอีกเหมือนก้าวข้ามผ่าน ยุคของเขาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออใช่นะน่าจะเป็นคำนิยามนี้ที่กับที่ผ่านมาสำหรับเรา
อืม สำหรับมิกก็คือสำหรับผมในในตัวมิกก็คือผมรู้สึกว่า เราได้ก้าวข้ามผ่านอะไรหลายๆอย่างคือทั้งเรื่องดีไม่ดีบ้างทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องส่วนตัวอะไรเงี้ยทำให้มันเป็นบทเรียนของผมเหมือนกัน เขาสอนผมผมสอนเขาอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันทำให้การ conversation ที่เจอกันมันมันไม่น่าเบื่ออีกต่อไปอะไรเงี้ยการไปเจอกันที่บ้านไปเจอกันแบบข้างนอกอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่ามัน fulfill มากๆเลยครับผม ส่วนเขาถามเขาว่าสีอะไรผมว่ามองเขาว่าตอนแรกกับสีมีคือสีอ่าจะ colorful มากกว่านี้หน่อยเนาะอืมแต่อันนี้คือแบบสีเขียวเขียวขี้ม้าไปแล้วก็คือน่าจะน่าจะสมดุลมาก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 ที่สุดใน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 ช่วงชีวิตหนึ่งเลย
ก็พยายามจะกลับมาเป็นสีสดใสเหมือนกัน ถามว่าคุยมากไหมก็ไม่ได้คุยมากหรอกมันเป็นอาศัยการอยู่ด้วยกัน
อ่า
อืมสังเกตกันใช่ไหม
มากกว่า สังเกตไม่อาจจะไม่ได้แบบพูดอะไรมากเพราะสุดท้ายแล้วผมว่าผมก็เป็นคนคล้ายๆพี่เอิร์ธคือเราไม่ได้ต้องการคนที่จะมาพูดกับเราตลอดเวลาเราแค่ต้องการคนที่จะมานั่งข้างๆกับเราแล้วก็แบบเออผ่านอะไรไปด้วยกันแค่นั้นแหละเออ
ช่วงที่ผ่านมาแล้วเหรอมีเขาก็จะเป็นคนคอยอยู่ข้างๆตลอดเวลาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับก็เป็นคนคอยที่จะแบบว่าคอยแก้ปัญหาในเรื่องที่แบบที่เราแก้ไม่ได้อะไรเงี้ยในเรื่องของสภาพจิตใจในเรื่องของสภาพร่างกายอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามิกเป็นคนที่คอยรับฟังแล้วก็เป็นคอยให้คนแนะนำดีมากๆคนคนหนึ่งเลยก็ว่าได้อย่างเช่นที่มิกบอกพูดถูกครับมิกเขาพูดบอกว่าเอ่อบางทีเราไม่ต้องพูดมากก็ได้แค่นั่งข้างๆก็โอเคแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ครับอืมก็ว่าเออใช่ใช่อยู่ที่บ้านแบบไปไปอยู่บ้านฉันไหมอะไรเงี้ยก็โอเคก็ก็โอเคก็ตกลงไปอยู่อะไรเงี้ยก็ happy มากขึ้นครับผมมีคนคอยแชร์ค่าข้าวมีคนคอยแบบร่วมดูหนังด้วยนั่งฟังเพลงด้วยกันอะไรเงี้ยก็ทำให้ทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นเรื่อยๆครับผม
ช่วงที่เราอาจจะไม่ได้รู้สึกเป็นตัวของตัวเองเต็มร้อยเอ้ยใช้คำว่าอะไรดีอะ
อืมก็ได้ก็ได้
ก็ได้นะเออในช่วงที่เรารู้สึกว่าเขาเขาไม่ได้เป็นเป็นตัวของตัวเองเต็มร้อยอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าการที่มีคนอยู่ข้างๆเขาหรือการที่มีคน endorse เขาหรือช่วยเขาดูแลเขาผมว่ามันก็อาจจะทำทำอะไรให้ต่างๆให้มันดีขึ้นได้อะไรเงี้ยผมว่าก็น่าจะเป็นการร่วมงานกันนี่แหละครับแล้วก็เอ่อถ้ามีโอกาสหรือว่ามีซีรีส์หรือว่ามีผลงานอะไรถ้าเกิดผู้ใหญ่ให้โอกาสก็น่าจะเป็น step ถัดไปของเราใช่ฮะ
ครับเหมือนกันครับก็
คิดคิดเหมือนกัน
คิดเหมือนกันก็ในเรื่องของการทำงานแล้วก็ชีวิตส่วนตัวคือแบบไปเที่ยวด้วยกัน
อืม
เที่ยวกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยใช้ใช้เวลาให้ให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยก่อนที่จะแบบว่าเราจะละละหายไปทางไอในในในงานวงการกันไปเก็บเงินให้เยอะๆครับแล้วก็ไปเที่ยวรอบโลก
อ่ะจริงๆหรือนี่คือความความฝันจริงๆของเราเลย
จริงอยากอยากอยากไปเที่ยวครับผมแล้วก็เป็นคนผมเป็นคนที่ชอบเห็นเงินในบัญชีเยอะๆ <laughs> โรคจิต
goal ในชีวิตผมเหรอ
อืมอืม
อุ้ยผมเป็นคนที่ไม่มี goal อะดิจริงๆ
อ่ะทุกวันนี้ใช้ชีวิตยังไงบ้าง
คือ ว่าตอนเป็นเด็กอะเป็นคนมี goal ในชีวิตชัดชัดมาตลอดจนปีใหม่ปีเนี้ยแหละรู้สึกว่าชีวิตตัวเองไม่มี goal แล้วอะ
หรือว่า
เออ
จริงเพราะอะไรเคยถามตัวเองไหม
เพราะ เอ่อเคยถามตัวเองไหมไม่เคยหรอกแต่ว่าล่าสุดเขาเรียกว่าอะไรคือผมได้ไปก็มีแบบได้ไป therapist นิดนึงอ่าใช่ก็ได้คุยแล้วทีเนี้ยเขาก็คุยกับผมว่าจริงๆหมายความว่าเขาก็ไม่ได้เชิงเหมือนมา forcing อะไรความรู้สึกเราหรอกนะแต่ว่าเขาพูดประมาณว่าจริงๆแล้วผมอะเป็นคนที่ชอบมองอนาคตตลอดเวลาผมเป็นคนมี goal ชัดตั้งแต่เด็กแล้วว่าผมอยากได้อะไรหรือผมต้องการสิ่งไหนในชีวิตอะไรเงี้ยแล้วสิ่งนั้นมันทำให้ผมกลายเป็นผมก็คล้ายๆพี่เอิร์ธผมเป็น perfectionist สำหรับผมเหมือนกันเออแล้วผมเป็นแบบขั้นตอนชัดมากๆอะไรเงี้ยแล้วพอไปคุยกับเขามันทำให้ผมรู้สึกว่าเออจริงๆแล้วผมไม่ต้องมี goal อะไรที่มัน ชัดอะไรขนาดนั้นแล้วมันทำให้ผม
อืม
forcing หรือโฟกัสตัวเองเกินไปเลยมันกดดันตัวเองมากเกินไปแล้วมันอาจจะส่งผลเสียให้กับตัวเองได้ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออก็ใช้ชีวิตในในวัยที่มันเกิดขึ้นนี่แหละอะไรเกิดขึ้นมันกลายเป็นเรื่องของเฉพาะหน้าไปแล้วมากกว่าตอนนี้อะไรเกิดขึ้นเราก็แก้นั้นสิหรือว่าอะไรเกิดขึ้นเราก็หาอะไรทำสิใครจะไม่รู้อ่าอีกสองเดือนผมอาจจะไม่มีงานในวงการบันเทิงอะไรก็ได้ผมอาจจะแบบอ่ะกลับไปเป็นหมอไหมหรือค้าขายไหมหรือกลับไปเรียนต่อไหมชีวิตพอมานั่งคุยกับเขาว่าชีวิตมันก็แค่นั้นนะทุกอย่างมันอยู่ที่วันพรุ่งนี้แล้วก็ตอนนี้อ่ะสำหรับผมอ่ะเออ
ก็เขาใช้ชีวิตได้ดีนะครับอืมรู้สึกว่าการที่เขาไป therapist นี่คือเป็นสิ่งที่ควรไปแล้วอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเขาเขาก็บ่นๆไปเหมือนกันว่าอยากไปเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วว่ามันขึ้นขึ้นอยู่กับตัวเองเหมือนกันเราว่าจะก้าวข้ามผ่านมันไปได้หรือเปล่าเท่านั้นเองผมถึงได้บอกไงว่า
อ่า
ผมจะเก็บเงินให้เยอะๆที่สุด
อ่า
แล้วก็ใช้เงินในเนี้ยไปใช้ชีวิตบั้นปลาย
ของผมเหรอ
เออพี่พี่มิกจะทำยังไงดี <laughs>
แต่ถามว่าเมื่อก่อนอ่ะมันมันเป็นคำถามที่คิดมาสักพักแล้วนะอันนี้พูดจริงๆมันเป็นคำถามที่ผมคิดมาประมาณปีหนึ่งละแล้วก็ทำให้ผมตกตะกอนอะไรได้หลายๆอย่างแล้วก็แล้วก็ได้ไปหา
เออ
therapist ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็พอขอคุยกับเขาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วชีวิตผมมันไม่ได้มีเราก็ไม่ได้ซีไรไม้ต่อขนาดนั้นเข้าใจใช่ปะเออเราจริงๆเราทำอะไรก็ได้อะถ้าเราอยากจะทำด้วยอายุของเราหรือด้วยเราทุกคนมีความสามารถที่แตกต่างกันแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็มีความสามารถในแบบของเราเราสามารถทำอะไรหลายๆอย่างได้อีกตั้งเยอะไม่ใช่แค่งานในวงการเออก็เลยรู้สึกว่ามันก็จะทำอะไรก็ได้ไม่รู้ดิผมอาจจะค้าขายก็ได้มั้งทำธุรกิจก็ได้หรือว่ากลับไปเป็นหมอมันก็ก็แล้วแต่เรา whatever อยากทำอะไรก็ทำอาจจะแบบว่าถ้าสมมตินะเคยคิดเล่นๆว่าถ้าวันหนึ่งไม่ได้เป็นนักแสดงแล้วอะผมจะมีแก็ปเยียของตัวเองปีหนึ่งคิดไปแล้วด้วยว่าแบบผมจะใช้เงินเงินที่ทำมาสักแบบ สามสี่ ล้านแล้วคิดเหมือนเธอแล้วอยากไปเที่ยวรอบโลกเออแต่อาจจะเป็น feel backpack นะ
อ่า
เออก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ใช่ใช่ในอีเวนต์ในตอนที่ไม่ได้เป็นนักแสดงในตอนที่อายุยังไม่ได้เยอะมากอ่ะ question แนวไว้ก่อนใช่ใช่
แต่ถ้าเกิดทุกวันนี้
ถ้าสมมติอ่ะเลิกเป็นดาราตอนสี่สิบผมไม่ได้ไปหรอกชีวิตเนี่ยพูดเลยถ้าถ้าแบบจบสักสามสิบสามสี่สามเอ้ยสามสี่วะสักสามสิบสามเอ็ดอะไรเงี้ยอาจจะมีมีแววอยู่ว่าไปแน่อะไรเงี้ยเออเขาก็ยังเหนียวแน่นกันมากๆเลยนะสำหรับเราอ่ะแบบคือหลายๆคนอ่ะสมมติว่าบางไม่ได้เห็นเขาสักพักสักแป๊บนึงเขาก็กลับมาใช่ตอน
กลับมา
Ossan's Love ผมได้เจอแฟนคลับเก่าๆหลายคนมากที่เขาบอกว่าดีใจด้วยนะวันนี้มาร่วมแสดงความยินดีใน อี พี แรกอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าหลายๆคนที่เขาได้ร่วมดูซีรีส์หรือเขาก็เอาไปแจกต่อหมายความว่าอะไรอ่ะเขาก็ไปบอกต่อแชร์ต่อว่าแบบซีรีส์เรื่องนี้เมนเราเล่นนะอะไรอย่างเงี้ย
แชร์ต่อ
เออมันทำให้เรารู้สึกว่าเออบางคนน่ะเขาอาจจะไม่ได้มาตลอดหรือหลายๆคนน่ะที่เขาจากไปแล้วอ่ะแต่เขาก็ยังหันมามองพวกเราแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราเสมออะไรเงี้ยบอกว่าแค่นี้ก็
มาเรื่อยๆ
fulfill แล้วเนาะ
ก็รู้สึกว่า ผมผมแฟนคลับมีไม่ได้เยอะแต่แค่มันเหนียวแน่นมากขึ้นอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันทำให้ตรงนี้มันทำให้ผมมีแรงในการทำงานมากขึ้นมีแรงในการใช้ชีวิตมากขึ้นในเรื่องของการทำงานมันมันมันก็เน้นในเรื่องของแฟนคลับอะเนาะ
อืม
สิ่งที่ผม appreciate ในตัวแฟนคลับคือสิ่งที่เขามอบให้เราโดยที่ไม่หวัง ผลตอบแทน
สิ่งตอบแทน
ใช่